ฮานาอิงจิริโกโบะすごいเยอะเห็ดเกาลัด ผึ้งเกาลัดนะคะ สวยมาก อันนี้เห็ดนี้อร่อยกรอบอร่อยนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้โห อร่อยอ่ะ อันนี้แกงอร่อยนะคะ อืม งาม งามจริงๆ อือหือ เห็ดผึ้งเกาลัด เยอะเลย อันนี้อร่อยนะคะ กรอบอร่อยมาก อืม น้ำ น้ำเย็นเจี๊ยบ ถนนอยู่ข้างบนนะคะ เราเข้ามาในป่านนถนน ถนนใหญ่ อืม ดูก้อนหินตอนนี้ ว้าย ดูมันขึ้น โอ้โหฮานาอิงจิ ดู โอ้ยทำไมมันโอ้
ใช่เหรอ
ใช่
ฟ้าแย่งขึ้นจนไม่โต
ดูมัน ทำไมที่เยอะแยะไม่ไม่ไปขึ้นมามากองทำไมตรงนี้อายะอุยุอายะ
อายุอาญะ ดู
โอ
ไม่มีมีดเหร้อแอน
ย
โอ้โห โอ้ลูกมัน
เออเป็นก้อนเลยอ่ะ โอ
เชื้อมันอยู่ต้รงนี้ไง
ย เปิง
เชื้อมันเยอะ
โอ้ยฮานาอิงุจิ ตายแล้วดูมันออกนะคะ อืม
นี่ก็ถ่ายแล้วถ่ายอีก
ถ่ายใกล้ๆนะ ทำดีๆไหม
ทำดีๆนะหอมันอยู่ไหน
โอ้ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวนะ อ่าช็อต
โอ้ยออกเป็นแบบก้อนๆเลยอะ
นาที โอ้ยสงสัยแม่หมีเอา
ปาด
เชื้อมาวางไว้ตรงนี้
โอ้ เนาะเป็นกองเลยตรงเนี้ยโอ้ยดู
เชื้อมันอะ
ดูดูเชื้อมันเนาะ ปาดตัวมันกองเน่าอยู่ตรงเนี้ยสิปีที่แล้วอะ
เออมันเน่าอยู่ตรงนี้โอ้กิ้งกิ้ง
อืม อืม
ทำไงอ่ะ ก็ให้มันอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
เออก็เอาเอาปาดเอาตีนไว้เนี่ย
โอ้ปวดหลังอ่ะ
โอ้ยมันกำลังงามเลยเนี่ยโอ้ย ก้อนเป็นโอ้ยเป็นก้อนเลยไหม อืม ดู
พี่พานแม่หมีมันไม่มีมีด
ไม่เป็นไร เก็บแบบไม่มีมีดนี่แหละ
แกมี แกมีคัตเตอร์
มีดลงบ้านหมดเมื่อวาน
ไปออกข้างนอกนั่นอย่ามาออก
ป๋าโถ ป๋าโถ
ตรงมันยากๆออกในที่ราบไป ออกในที่ราบ
งามเกินปุ่นน่ะ
พอแล้วหมี
กิ่งตกดอยจ้อย
กิ้งตกดอยพอแล้วแม่หมีนี่ไงมันอยู่อ๋อเชื้อมันอยู่ตรงนี้
เออคือลินะเห็นไหมเออ
นี่ค่ะ
นี่คือลิเกาลัดนะคะเห็ดผึ้งเกาลัดอยู่กับเกาลัด
ไม่น่าล่ะ อืม
อ๋อมันมานอนกินเกาลัด
<laughs> เกาลัดมันเกาลัดลูกนี้มัน
อืมเกาลัดตกเต็มเลย
เชื้อมัน เราไม่สนเกาลัดนะคะเราเอาเห็ด
<laughs> เกาลัดเน่าแล้ว
เกาลัดไม่เน่าก็มีนะคะแต่เราไม่เอาค่ะ
อืม นี่ เห็ดปลวกเออไม่ใช่เห็ดปลวกเห็ดผึ้งเกาลัด ญี่ปุ่นนะคะนี่ของจริงต้อง อ่าออก
ออกจากลูกเกาลัดเลย
แดงเหลืองแบบนี้นะ ข้างล่างจะเป็นสีเหลืองไง คนชอบเก็บผิด อืม
เอาลูกมันอย่างนี้
ป้า
เอาเชื้อไป
โอ้โอ้
โอ้
เอ้ยไอเก็บรถ อืม อืม โอ้ยวันนี้เรามาเก็บผึ้งเกาลัดเยอะมาก อืม สาธุ งาม โอ้โห すごいほら อืมข้างล่างอ่ะจะตกเขาเอา <laughs> อืม อืม ทุลักทุเล อืม อ๋อ นี่นะคะ อือหือ งาม เห็ดริมลำธารนี่สวยมากเลยนะคะ โอ้ย
เอา
โอ้ยงาม
อืม
เอาเอาตรงนี้เนาะงามเนาะ
อืม
อืมอืม
เออจะงามแต่ละเหมือนฮะ
อืม
เยอะเหรอใช่ไหม
อืม
เหลือง
เอาบ่ไหวบ่ไหวบ่
อืม อืม
เดี๋ยวก็ออกบ่
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ก็นี่เด้มันออกแล้วแหละ
มันมองเห็นไก่เนาะไอเห็ดไอ้นี่เนาะ
อืม
อันนี้เห็ดอะไรขาว
มันต้องมีมัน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 ต้องลงมาอย่างนี้ฮะ มันจะมีมาสตาเจนะ
อืม
อย่างนี้นะ
งามหลาย
เนาะ นี่นะ เอ้า
อืม จังเสีย
อืม
อืม
เราออกดีๆก่อนเวลาไปล้างมันถึง
อืม
สะดวกสบายเนี่ย
ๆโอ้มันคงออกตามทางชันอะไรพวกนี้
นะ
อืม งาม
อืม
ขายาวเนาะ
เนาะเอออืม
เห็ด เห็ดผึ้ง เกาลัด
นี่พึ่งเหลือง
เราเรียก
เหรอ
เออ
เห็ดผึ้งเกาลัด
เออ
อาสุกเหรอ
เห็ดผึ้งเกาลัดมันเป็นอันนี้เกาลัดนี่ล่ะ
อ่า อันลูกเอ็นนั่นน่ะ
แต่มันแกะยากบ่
ฮะ
หืม
ป้าดเอาบ่ไหวไหมเต็มคุแม่มองเดียว
เต็มกระคู
<laughs>
เต็มกระเป๋งหมอ
แค่แค่กลุ่มนี้ก็เต็มหม้อแล้ว
อืม
อืม
แม่หนึ่งหม้อละ
ดอกใหญ่
อืม
แกงเห็ดอันนั้นอะไออะไรนะอามิตะเกะแซ่บ
เอาทำไม
อืม อืม อวบงามงาม เห็ดผึ้งเกาลัดสวยมากเลยนะคะ เห็ดผึ้งเกาลัดญี่ปุ่น อือฮึ
มองบ่หมด
คำฝ่าบอกยังมาเมด <laughs> ป้าดูดูเห็ด มันออกทำไมอย่างนี้เนี่ย
คุณนะ นี่มันมันคุณนะไปถึงฝั่งโน้นแม่แอน
โอ้ยเนาะโอ้ยสวยมากเลยพี่พร
ฮะ
โอ้ยดูเห็ดเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ เต็มเลย โอ้ย ป้าโถ เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ยสองดอกนี่น่ารักมากเลยอ่ะ อืม โอ้ยอ้วน อืม อืม สวยมาก เอาไปต้มส้มใส่ ส้มปล่อย มีส้มปล่อยแห้งอยู่นะคะ โอ้โห น่ารักมาก
เห็ดผึ้งเกาลัดชนิดนี้ก็เก็บสนุกแล้วก็ขึ้นเป็นหมู่
อืม
เป็นกอกอเหมือนคล้ายๆเห็ด ผึ้งขมบ้านเรานะคะ หรือเห็ด ผึ้งยูคาใช่ไหมคะ แต่รสชาติเขาไม่ได้ขมเหมือนเห็ดผึ้งยูคานะคะ เก็บสนุกเก็บมันมาก ชาวญี่ปุ่น โบราณ ตั้งแต่ก็เด็กรุ่นใหม่ที่ศึกษาเก็บเห็ดสมัยนี้ก็เก่งมากเลยนะคะ เห็ดชนิดนี้ก็เป็นเห็ดที่ ชาวญี่ปุ่นนิยมกินกันนะคะ เขาเรียกว่าเห็ดฮานาอิงุจิหรือว่าริโกโบะนั่นเองนะคะ นี่รอบนี้เราก็เก็บล้นตะกร้าอีกแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ